สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ เราพบกันวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เด็กๆทำแบบ ฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่ สิบหก มีหนึ่งนำหก เด็กๆเปิดเจอหรือยังคะ ถ้าเปิดเจอแล้วเราไปฟังคำสั่งกันเลยค่ะ ระบายสีภาพชอช้างระบายสีภาพชอช้าง เด็กๆมาดูค่ะ เจอภาพช้างหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาเขียนชอช้างไปพร้อมกันก่อนนะคะ ลากลงมา โค้งขึ้น มีหาง แล้วเราไประบายสีภาพช้างกันเลยค่ะ ต่อไปเด็กๆมาฟังคำสั่งที่สองนะคะ ระบายสีภาพที่ออกเสียงพยัญชนะต้นชอช้าง ระบายสีภาพที่ออกเสียงพยัญชนะต้นชอช้าง เด็กๆเลื่อนมือลงมาดูภาพที่หนึ่งค่ะ ชออางอช้าง ช้างโทช้าง ชออางอช้าง ช้างโทช้าง ใช่พยัญชนะต้นชอช้างไหมคะ อ่าใช่นะคะ เด็กๆค่ะ เราไประบายสีภาพช้างกันเลยค่ะ เด็กๆเลื่อนมือมาภาพที่สองค่ะ เป็นภาพ ชามนะคะ ชออามอชาม ชออามอชาม พยัญชนะต้นของคำว่าชามก็คือตัวชอช้างเหมือนกันนะคะ เด็กๆไประบายสีภาพชามเลยค่ะ ต่อไปเด็กๆเลื่อนมือลงมาเรามาเจอภาพอะไรคะ อ๋อปลาฉลามนะคะ ชอลออามอฉลาม ชอลออามอฉลาม ฉลามขึ้นต้นด้วยพยัญชนะชอชิง ไม่ใช่ชอช้าง เราต้องระบายสีฉลามไหมคะ อ่าไม่ต้องนะคะ ต่อไปเลื่อนมือมาภาพต่อไป ชออนอชอน ชอนโทช้อน ชออนอชอน ชอนโทช้อน ช้อนพยัญชนะต้นก็คือชอช้าง เด็กๆไประบายสีภาพช้อนเลยค่ะ ต่อไปเด็กๆเลื่อนมือลงมาค่ะ เจอภาพอะไรคะ เออ ภาพฉิงนะคะ ชออิงอฉิง ฉิงเอก ฉิง ชออิงอฉิง ฉิงเอกฉิง คำว่าฉิงพยัญชนะต้นก็คือ ตัวชอฉิงนะคะ ไม่ใช่ชอช้าง เด็กๆเลื่อนมือลงมาค่ะ เจอภาพอะไรคะ ภาพชมพู่นะคะ ชอโอมอชม พออูภู ภูเอกผู้ ชอโอมอชม พออูภู ภูเอกผู้ ชมพู่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เด็กๆระบายสีภาพชมพู่เลยค่ะ เพราะว่าคำว่าชมพู่ พยัญชนะต้นของเขาก็คือ ตัวชอช้างนะคะ ระบายสีเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปเลยนะคะ ค่ะเด็กๆดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไป คือ หน้าสิบเจ็ดมีหนึ่งนำเจ็ดนะคะ เด็กๆเปิดเจอหรือยังคะ ถ้าเปิดเจอแล้วเราไปฟังคำสั่งกันเลยค่ะ ฝึกทักษะการเขียนตามรอยเส้นประ ฝึกทักษะการเขียนตามรอยเส้นประ ดูค่ะเด็กๆคะเรามาลงมือเขียนกันเลย เด็กๆลากเส้นเลยนะคะ ลากเส้นให้พี่ช้าง ลากตัวที่สอง เด็กๆค่ะ ถ้าใครลากเส้นเสร็จแล้ว ระบายสีพี่ช้างด้วยนะคะ ให้สวยงามเลย ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ อยากให้พี่ช้างเป็นสีอะไร เด็กๆก็ระบายสีเลยค่ะ อืม ต่อไปเรามาดูคำสั่งที่สอง จงวงกลมพยัญชนะชอช้าง จงวงกลมพยัญชนะชอช้าง เดี๋ยวเรามาดูชอช้างกันนะคะ ชอช้าง ม้วนหัว ลากลง ถอยหลัง ขีดขึ้น เติมหางให้ชอช้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชอช้าง ตัวที่หนึ่งใช่พยัญชนะชอช้างไหมคะ อ่าใช่พยัญชนะชอช้างเราวงกลมเลยค่ะ ตัวที่สองใช่ไหมคะ ตัวที่สองไม่ใช่ เขามีลักษณะเหมือนชอช้าง แต่เขาเรียกว่าซอโซ่ ซอโซ่จะหัวหยักๆนะคะ เด็กๆคะ หยักสองหยักลากลง ถอยหลังขึ้น ลักษณะจะเหมือนกัน แต่ซอโซ่จะหัวแตก ชอช้าง หัวไม่แตกนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปหาชอช้างกันเลยค่ะ ตัวที่สามใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เป็นซอโซ่นะคะ ตัวที่สี่ชอช้าง เจอแล้ววงกลมเลยค่ะ ตัวที่ห้าใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นซอโซ่ ตัวต่อไปเป็นชอช้าง ตัวนี้ใช่ชอช้างไหมคะ อ่าใช่ชอช้างวงกลมเลยนะคะ ตัวต่อไปใช่ชอช้างไหม ไม่ใช่นะคะ เป็นซอโซ่ ตัวต่อไปเป็นชอช้างนะคะ อ่าตัวต่อไปก็เป็นชอช้างเหมือนกัน สองตัวสุดท้ายใช่ชอช้างไหมคะ อ่าไม่ใช่นะคะ เขาเป็นซอโซ่ เพราะว่าหัวเขาเป็นยังไงคะ หัวแตกเราต้องวงกลมไหมคะ ไม่ต้องนะคะ เด็กๆคะเรามานับสิคะว่ามีชอช้างทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะคะ เด็กๆได้เท่ากับของคุณครูหน่อยหรือเปล่าคะ ค่ะ วันนี้นะคะแบบฝึกหัดของเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ